ขอดนตรีหน่อยพี่หูบองหลาแบบคอนเสิร์ตหนูว่า เกิดมาเป็นคนจนจำต้องทนเพราะเพื่อน้องนางเช้าขึ้นมากรีดยางเรากรีดยางในสวนยางพัน เดินไปที่ตามทางตัวตองนั้นบอกนางไม่หลอกโปรดจงใจเกือกบอกพี่ไม่หลอกแล้วกันโอบองลา น้องๆสบายดีหรือเปล่า ไม่บายคุยนั่งอยู่ใจเหลา หน้าเวทีขอเสียงหน่อยอ้าว โอ้ บองลาบอกว่ามันอันตราย ขอบอกน้องจดใจ อันตรายแล้วเมื่อตอนกรีดยางพี่ทองไม่ใช่หลอกใส่เครื่องบอกไว้เถิดน้องนางยามเมื่อตอนกรีดยางน้องนางโปรดใจกังโม ร้องพร้อมๆกันหน่อยร้องไม่เป็นเพราะไม่อ่อนได้ยินอ๋อ ขอบคุณครับวันนี้ที่มาให้กำลังใจในเจ็ดสีคอนเวิร์ตในอันเครือแคลวัน ปีนี้ต้องเธอนอนละเมอถึงเธอจะตายอยากจะอยู่ใกล้ๆพี่ต้องตายมันพิษโนบองลา มีรักแล้วต้องคลุมต้องเจ็ดเจรุมไปนะเธอนะ โอ้นวลน้องคานดาพี่มรณาก็เพราะอูบอง สบายดีหรือเปล่า หัวบายดีแต่ไม่บายคุยหนังอยู่ใจครับ <laughs> จบไปแล้วครับอูบองหลาครับ เคยก็ลองได้เรื่องวันนี้ อันจริงก็ยังคอนเสิร์ตแบบทองทอง ว่าคอนเสิร์ตแบบแปลดแปลด ไม่แปลดแปลดแล้วถมใจแล้ว ถมใจแล้วนั่งสบายใจนะฮะ บาทเดียวบาทเดียวครับดาดรองนั่งครับ แผ่นละบาทครับแผ่นละบาท กางเกงในเปียกกางเกงในเปียกไม่ต้องกลัวครับมาที่ผมก็ได้ครับสี่ตัวบาทครับ ให้ร้อยกางเกงใน งอมาแต่น้อยก้อยไม้ห้างได้ภูเก็ตวันก่อน กางเกงในค้นออกมาได้สี่ตัวบาท ใช้โต๊ะกันนะอันนั้นแต่ค้นออกมาได้ ค้นออกมาจากในห้างไม้หนุ่งแล้วค้นออกมาได้นี่อ๋อ กูได้รู้กันแล้วโอ้กางเกงในแหเกิด ว่าคนออกมาได้คนว่าคนออกมาจากในห้างไม่คนออกมาจากเรานี่เอา โอ้กูเพิ่งรู้ว่านี่เซลล์ใกล้กางเกงในแหกกันแล้ว เพลงอันก็ร้องไอ้ไอ้ไอ้ตกใจวัยรุ่น ไอ้ตกใจเออเพลงจะไม่เนียนนะเอ็นใหม่เอกชัยศรีวิชัยดัง เรารู้จักของเพลงมาประดิษฐ์ประดอยทำเป็นเอิญจ้ะ นั่นเออ นั่งลุงพาไปทำเป็นเพลงโนราพาไปทำเป็นเพลง ถึงมึงกูเพลงนำกลางเดือนนกกูร้องได้สามภาษา ลาวจีนอีสานมา อีสานกลางใต้ห้อง ร้องแรกภาษากลางดิ ฟังครับน้ำค้างเดือนหกภาษากลางครับ พี่โตร้องได้แน่นอน น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบางหรือไร เมื่อไรจะหาเพื่อนมาช่วยจับกันไทยรู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้อง น้ำค้างที่หยดจากว่า มันเป็นสัญญาปรารถนาหาคู่รักครอง หากพี่เสนอแล้วเธอไม่ตอบสนองน้ำค้างจะเป็นน้ำคลองคู่จองจะเป็นคู่จาง อันภาษาไรภาษากลาง ฟังภาษาไทยติฟังกับน้ำค้างระดกภาษาไทยครับ โอ้ โอ้ น้ำกลางเดือนออกน้องสาวเอ้ย มันตกแล้ว น้องเอ้ยน้องแก้วเจ้าไม่ได้บางหรือไร ต่อใด เพื่อนมาแล้วจะจับกันไทยรู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้องเจ้าเอ้ย น้ำค้างที่ยศมาจากบลควา มันเป็นสัญญาปรารถนาหากกูรักครอง หากปีเสนอแล้วเธอไม่ตอบสนองน้ำค้างน่ะต้องเป็นน้ำคลองคู่จองต้องเป็นคู่จางเจ้าเอ๋ย จบไปแล้วครับเพลงน้ำค้างเดือนหกภาษาไทย แต่ภาษาอีสานนะกว่าตีเนียนะเพลง ฟังครับ เพลงน้ำค้างเดือนหกภาษาอีสานครับอ๋อ โอ้ โอ้ย คือก็ว่าน้ำค้างเดือนหกมันชี้ตกลงมาแล้วโอ้ น้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าว่าดาวบางในชั้งใด สิมีผู้ใดมาเก็ดงานไทยกับนวลละกอง มาเถิดแม่จอมขวัญตัวไก่นั้นลงฮักเจ้า มาเถิดมางักผู้บ่าวเถิดน้องเจ้า นวลละกอง โอ้ น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วบ่ดาวบางจังใดสิมีและที่มีผู้ใดเฮ้อเฮ้ออ้าว สิมีและที่มีผู้ใดมาเก็บงานไทยและกับนวลละกองมาเถิดน้องนางจอมขวัญให้มาเถิดและน้องนางจอมขวัญตัวให้นั้นยังลงงักเจ้ามาเถิดและมางักผู้บ่าวมาเถิดและมางักผู้บ่าวน้องเท้าและแม่แก้มกองทองรักจึงกำลังชอไม่ปลูกเอาไว้ที่ในแดนดงรูปหล่อก็ออกมาโกงรำวงรำวงสารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าแล้วสารวันเออ ภูเขาและจะกันกวางหน้าแดดฟ้าจะร้อนเพียงใดพี่จะไปหาเธอจนได้เป็นตายจะไปหานางทะเลจะไกลจุดตาจุดฟ้าพี่คอยังหวังเธอนะน้องจ้าอย่าจังรักนางพี่หวัง ลองนับคะแนนที่นางหนทางบ้านพี่บ้านหลอนนั่งรถนั่งเรือหลายตอนไม่รักหลอนแล้วจะมาทำไมใครงามพี่คอไม่ฟังรักนางจะแต่หมดนกกันจังนะอ๋อ น้องกายมาร้องเพลงเพลงอยู่ยัดแม่มอ ใครพี่โตโลกไอ้ตองนะ โอ้ แต่แบบโยมันพอมันปั๊บ มาใจไอเอ็มว่า แหมเจอเอ็มโหลก มาใจเบล ว่า เจอเบลจะแม่โยมันคุดปอบอยู่ นี่ลูกพี่ทองเหรอเนี่ยโลกไอ้ทองครับ มาใจวะ แม่ แม่ใช่ แม่ว่าไอ้ เมาเปร เปรร้อยเปรนองกูไม่เอามาตีอันน่ะตนหนุ่งยนอ๋อ เอกตองนุ่งผ้าโปกเปรโลกมาออกคอนเสิร์ตแล้ว แล้วมึงแม่มึงทำไรวางเนี่ย เออ คือใกล้โค้ง ใกล้ดีเออใกล้ดีใกล้หมดทุกวันเลย ให้ไรปัดลมตู้เย็นในบ้านแกใกล้หมดแล้ว น่าได้รอบบ้านอยู่เตะไอ้ทองกูแล่นะ นี่แม่เมา เบียร์ไอ้น้องนี่ เบียร์ไรเจอนุ่มน้องไรแล้ว คุณเลิกกับแม่มจ้ามปีแล้วแม่มทองกับก้อยอ่ะเพื่อนพอกันลุยข้างบ้านแม่แกออกปากได้มั้งนะ ดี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  เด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 อ้าว แล้วมึงอะมาใช้ไอ้เบล แม่ว่าไอ้หมอกากล้วย เท่าได้เก้าพันเป็ด ใจได้หนักหน้าแกตั้งเก้าพันเป็ดอ่ะ จ้าปัดลมก็ใกล้แล้ว ใจไรกากล้วยแกแป้งกัน เราก็ปิ้งตึงลามไปติดชวนก็อ๋อ อ๋อกากล้วย โอ้ กล้วยติดชวนก็กันแล้ว จัดไป กลับบ้านไม่ไปดิ ไปไม่ไป เลยตายลอยเปรตนี่ นอนกลางคืนกูนอนกับแม่ไม่เปรตนี่ทำหยกหยกขึ้นหนังรอง ใช่แต่จริงมันนี่หลักแหล่กูนี่ ไม่รู้ว่าแต่ไอ้พี่นี่ ทำแงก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 ทำไมแหล่กูกูไม่รู้กูตบตายคืนหนึ่งรู้วันไหนเขาทำว่าก็กันตีนก็มั่งนี่แล้วแต่หยกขึ้นแหล่กูไอ้ตัวนู้นดีไม่ไม่หลักแหล่กูว่าแล้วเพื่อนอนแล้วก็เห็นนี่ไม่ต้องยกขึ้น โอ้บาดกันเลยกันแล้ว จัดเปรต กลับบ้านได้เลยไป แม่มทำไมไรวะแล้วกูโตไปแล้วดิ ปอกมือตื้อนะ โนเกียเว้ย ฮัลโหล ใช่ไม่เคยรับวะ ไม่กดเลขที่อ๋อเออจริงอ๋อ ไอ้ใช่เลขตัวรับปอกเจ็ดตัวเอ็นกดได้รักเบิ้ม พอดีของกูครั้งนี้เลขออกเสียน ใช่กดเลขน้ำร่องตัวบัวกันอ๋อ หัวต้องออกกระเวนตัวเดียว ฮัลโหลที่ไหนอ่ะอ๋อที่บ่อกุ้งเหรอ เออนี่เงียทองเจ้าของบ่อกุ้งพูดนะเออ ว่าไงพวกแกเอาลูกกุ้งลงบ่อยัง ยังเหรอ ทำไมไม่เอาลงอ่ะอ้าว เอาลงด้วยดิอะไรวะมึงไม่เห็นลูกกุ้งก็ลูกกุ้งที่เงียซื้อมาจากภูเก็ตไง แขวนอยู่เขือตัว ลูกกุ้งก็ปุ่งปลาให้ผม เออเอาลงทั้งหมดเลยทั้งแปดบ่อเลย แปดบ่อลงลูกกุ้งทั้งหมดก็สิบหกตัว บ่อเต้าพรอกได้ อะไรอะพี่โตไอ้ตอง แค่นี้นะเดี๋ยวเงี้ยจะโทรกลับเข้าไปบ้านเออ แหมเขินไม่เคยดีวะ ฮัลโหล ใครอะ ชศิประภาเหรอว่า เจอห้ามน้ำเมียเล่นเอออะไรนะเหรอเออโอ้อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า เมื่อวานได้ไปงานกันหรือเปล่าอ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ รถเสีย เป็นอะไรคันเบนซ์อ่ะ อ่ะ คันเบนซ์ ล้อทู่เหรอ นั่นน่ะแม่ยังไม่ได้เอาไปป้า <coughs> ขาก็หยัดแหมมแหมมกับโลกมันเอา ใช่ไม่เอาไปป้าสักเดียว รถล้อตู้สงสัยเยี่ยมเอาเหล็กโคนแล้ว ยาเสือกนี่ เสือกไม่ได้เรื่องเลย บัดซบจริงๆเลย เหรอเอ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 อ แล้วคันบีเอ็ม โซ่หลุด อ้าว เออเดี๋ยวพาไปซ่อมไปหมดเลยพี่ยังไม่ได้หลบ ก็หลบต่อเรืออ๋อ เออแค่นี้นะแค่นี้ ยังเป๊ะ <laughs> โน่นแต่บันเรา ใช่อ่ะโอ้ แต่บันเราแต่ว่าเจอตัวอันจบก็ต้องจับไอ้วิทยุกัน ใช่เพื่อแกงวัวศูนย์หกเรียกเข้าเปล่าวสองเปลี่ยน แกงวัววสองวแปดหรือไม่ถ้าแกงวัววสองให้มาที่โต๊ะที่สองด้วยเปลี่ยน อะไรอะพี่โถอ๋อโบเติบโตแต่ยังแปรโบขึ้นเปล่าจาง โบถึงโยเป็นปลายโบถึงโยตายโคน โบโยเป็นปลายตุ่มเปล่าแล้ววอลงมาปลายเปล่าศูนย์หกเรียกคนเปล่าวสอง ให้คนเปล่าช่วยเฉียงดูว่าลายที่ทุ่มลงไปแล้วอ่อนหรือแก่เปลี่ยน โบโยคนว่าเปลือ คนเปล่าศูนย์หกเรียกปลายเปล่าวสอง คนเปล่ารายงานว่าลายที่ทุ่มลงมาแล้วเบ่งวสองเปลี่ยนแหม ไปเถอะครับบ้าน กับ ผมกลับก่อนกับโชคดีลูกนะกับ ที่หลังตาไม่ไปครับเลิกกันเลยนะกับแม่ใครไปเตะแม่หยัดแม่หยัดแม่ออก ปอมเบียบาท หอมเบียบาทใช้ยาแดงเลยลูกออก ไม่ได้เรื่องกว่าว่า ไอ้ตำเปลือเนี่ยได้ข้าวจาน จะทำยังไงพี่ทอง แกเคยปัญหาอยากอีก ตำเปลือได้ข้าวจานมา หมดสิทธิ์ เราแลต้องกับความสามารถไม่มี อืม พอในขณะที่ทุกคน กำลังนั่งสนทนา ในขณะที่ทุกคนสนทนา พวงมาลาลอยมาถึง ซึ่งสตา ด้วยแรงบุญมานพนายได้บันดาลจึงลอยผ่านมาตกหน้า มานพนายออก เอ๊ะ พวงมาลัยลอยมาจากไหนเนี่ยมาลอยร้อย เล่ที่เพื่อตั้งที่รถชนกันบนต้น ลอยมาลอยหักลอยมานี่ เล่ดีแต่มาลอยพาวเวอร์ไล่ตางันคนเหลืองกัน อันนี้พวงมาลัยอันเล่ที่ต้องกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอ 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 พ่อไม่ความว่าเพื่อตัวไม่ความว่าไม่เอาแล้วแหละ พ่อแล้ว นี่มันเพื่อว่าไอ้ไร ไอ้ตองมันจำงานออกไม่อันมันไม่เจอว่ามู่ตุ่มเลย ผมเจอว่ามู่ว่างจ้องรอยตุ่มปน เป็นไงอะพี่แก้วเป็นน้อยเจอว่ามู่ต้มเล็ดไปปั่นเพื่อก็ต้องข้าต้มว่ามู่ไอ้บนกล้วยกับเมียว่าไปเจอพงอยู่รถใส่ตาพี่ต้องว่า กูไปเจอร้านนั้นบทที่แกนเจ้าของร้านอยู่แกกระจายอันนั่งชื่อออก กูพงจุดรถที่อันน่ะปลดเอาแต่ว่าหัวนายโอฮะอันละกลางกว้านพอเห็นแกหลับตากูเอาก็นี่ว่ายัยว่าเผื่อน กว่าป้าป้าไปตึงเมียว่าใจลงไปเลยว่าพี่ต้องกูไปตึงกูจีกปากแล้วเตะใจลงไปในหม้อแกงต้มเลย กว่าป้าควงตึงลังกาเลย จอยตู้ของซูเปอร์คิงเลย โลกตัวเล็กมาตึงยืนรองอยู่เอ้ยพอกินหมูต้มกูตักไอ้ตัวเองกว่าป้าจักขี้ต่างรุ่น พอรุ่งเช้าพระมาพระมาเออกวงไหว้พระให้พอล่วงตรงคนเด่นนั้นไป เชื่องว่าพอจันก้าวเจ็ดนายาตาพิษรูออกไปไหนเลย ใจยะถาวริวงา กินอะไรที่ติดในฉันมา ฉันแล้วละไมไกลๆไอ้เตอ ใครว่าพอล่วงว่า ไอ้ส่วนลูกเด่นนพอจันเจ็ดนายาตา เกิดมาไม่เคย มินใครเหมือนเธอ กินใครไอ้เธอละเมอมินเธอ ตัวไป ตัวหอยเธอแล้วเออ โอ้ลำบากการหาหนังสือไม่ออกลำบากกันต้อง เออกูเตียนเตก็จงจดหมายให้มา ก็บอกว่าให้ไปทำงาน อันนี้เพื่อนกู กูหันไม่ออกเลยป้าแม่เพื่อนจะปะอ่านให้ ปันเพื่อมันบอกว่าไม่จับตำรวจนี่ชูเลยกู ชาติคนนั้นหนังสือไม่ออกกันลำบาก ในโรงงานเล่ที่มานบ ครับ พวงมาลัยพวงนี้เป็นของฟ้าหญิงศรีสุดาแห่งนครโปประสานใครได้พวงมาลัยพวงนี้คนนั้นคือเนื้อคู่ของฟ้าหญิงโอ้พี่ทอง พวงมาลัยพวงนี้เป็นของฟ้าหญิงโธ่ทำไมเราโชคดีอย่างนี้ใช่ก็ว่าใครได้พวงมาลัยพวงนี้ได้แต่งงานกับฟ้าหญิงเชียดว่าคุยหนึ่งกันนั่นเดียวนั้นว่าหิวนกันลาวเหยียดผม ใครแต่งงานกับฟ้าหญิงกับคนนั้นได้เป็นพระราชาที่นั้นคนเท พวงมาลัยเจียด ไม่ความว่าคนนั้นได้เป็น นายก ที่เป็นนายกเออ ตาหุ่นมันกูได้เป็นนายกคุณให้ อ่าท่านนายก ตอนนี้ ราคายางมันตกต่ำเหลือเกิน ท่านนายกจะแก้ไขยังไงครับ คือเรื่องนี้เราต้องดูกันไปก่อน เราดูว่า ตลาดโลกจะเซ็นสัญญา รับซื้อยางจากเราเมื่อไหร่ พอได้ต้นนายขึ้นบังปลายมาแล้วลูก เหยียดแม่ต้มป้าจนติดร่างอยู่แท้ ไม่เพื้อคนบ้านกูนายกแรงกันได้ ยังน้อยๆแต่ตอนแกเหลือกูคิดได้จำเสียง ขี้ได้ก้อยขี้ได้แกนี่ขี้ได้นายกเออ กูรักแต่เพื่อนตอนตอนแกห้าเสียงกูจบ เบตัวน้ำพึ่งเบดโคนไม่ใช่เบโต เออกูรัก ตอนแกห้าเสียงกูเตะตำเพื่อแต่กูรักที่สุด กูกาด กาเตเบอร์แกเออแล้วกูเกี้ยนวงเล็บกลางล่างว่ารักเดียนพนแล้วกันนั่นยันแบบปักเงาเสียงหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้แหละปักเกี้ยนก็ไปใจหรือเปี้ย กูได้ถ้ากูเป็นนายก สมมติมึงเป็นนายกเออนายกครับทำไมล่ะ ของในภาคใต้เนี่ยมันขึ้นราคาเหลือเกินอ๋อ ของขึ้นครับของขึ้นเหรอครับ ของขึ้นก็ดีเลยครับภาคใต้ภาคใต้ถ้าของขึ้นแสดงว่าเศรษฐกิจดีถ้าปีไหนของได้ขึ้นแสดงว่าปีนั้นเศรษฐกิจดี น้อยเศรษฐกิจดีเพื่อเราของอะไรขึ้นอ๋อคุณดูสิครับมะพร้าวก็ต้องขึ้นครับ อ่า ปาล์มก็ต้องใช้ใดขึ้นไปขอยครับ ฮอกก็ต้องขึ้นครับทุเรียนก็ต้องขึ้นไปตัดครับ เห็นหรือเปล่าโดดก็ต้องขึ้นครับ ถ้าไม่ขึ้นแล้วจะเศรษฐกิจดีได้ยังไง อ๋อไม่ความว่าขึ้นแก๊บใช่ ภาคอีสานของลงครับอ๋อดีสิครับภาคอีสานของลง ดีพลือเหล่าอ๋อ ใช่หัวมันถ้าไม่ลงแล้วไม่ลงหัวแล้วจะขายยังไงอ๋อ มันต้องลงเลยครับโอ้แข็งบทที่นายกในนายกทำไมล่ะ คือตอนนี้ข้าวสารมันแพงฮะประชาชนเดือดร้อน ข้าวสารเนี่ย ไม่เป็นไรข้าวสารแพงเรากินขนมจีนดิอ๋อ ขนมจีนว่าก็ทำมาจากสารนะ ทำมาจากสารยังไงก็ทำมาจากบอกทองเหลืองโลและ เขาทำจากบอกทองเหลืองแต่ว่าเรือนักข้าวติดอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวว่านายกติดบอกทองเหลืองอยู่ต่อเดียวเนี่ย นายกจะต้องคิดกันว่าบอกทองเหลืองนั้นก่อนที่จะออกมาเป็นเส้นขนมจีนเอาว่าก็เอาแป้งจากตำตำจากข้าวแล้วเอาไปใส่ฮะ แล้วก็บิดออกมาเป็นเส้นขนมจีนนายกไม่รู้เรื่องเอง แต่ทีนี้ข้าวสารแพงจะทำยังไงฮะ ให้กินขนมจีนได้ยังไงอะ ฮะ เอ่อพอดีติดวาระประชุมมันต้องไปประชุมก่อนนะครับ แหม ไปกันเถอะพี่ทอง เราโชคดีแล้วเราได้พวงมาลัยพวงนี้และไอ้แต่นะนี่ไงพี่แก้วนี่เป็นปรมาภิไธยขององค์ราชา เทพประสิทธิ์แน่นอนที่สุด จะต้องเป็นพวงมาลัยของฟ้าหญิงที่เขาประกาศมา ถ้ากันนั้นกัด เดินทางและเข้าไปในเมืองโอ้ปะเนแก้วกว่าป้า ในนักบาลนี้เราจนแล้วหยัดผมเราเป้าว่าในมด โมแม่ตกว่าในมดจะแม่มเนี่ยควาดตังเพื่อพวงมาลัยนี่เด็กขวางมา ซอยหลังตีมันว่าในได้ลบมาบอกมอนี่กันเหล่า มอกเปรตได้หยัดแม่มซ่านจะยังนี่ มออุบาทเหมือนหยัดไม้ซ่านอ๋อ มันจะอุบาทเตมอเอ็นอุบาทเตโบอุ้งแรไปพี่โทพี่แก้วเดินทางเถอะไปร้อยสินี่กูสมมติว่าไอ้มานพได้เป็นพระราชากูข้อสิ่งเดียวไอ้ไรกูข้อมันต่ำซาลาเปาให้กูสักหน่อย ตำปลือตำแบบก่อนเจิดหยัดผมตำเปลือน้อยเต้าจากเต่าเขาออกแล้วมู่น้อยอ่ะมู่ไม่ปักเจียดเลยตอดตูดก็ไปตั้งกรอก <laughs> ไปได้ สบายทีนี้คุณได้เป็นนายกแล้วอ้าวไอ้ตองเดี๋ยวมามุกกับจะมักรายกัน เฮ้ยนายกครับทำไมตอนนี้รถติดมากท่านจะทำยังไงไม่รถติดให้มากครับถ้าไม่ต้องการให้รถติดทำไมเอาหัวเทียนออกรับรองรุนต๊อกก็ไม่ติดครับแน่นอนครับ พอนำซ้ำในเดบากนะ ในครานี้ โอ้โชคเราดีเหลือเกิน เจ้าพระคุณ นี่คงจะเป็นบุญ ที่เราได้สร้างสมเอาไว้แต่ชาติปางก่อน นำซ้ำนายแล้วบากหน้าในกานี้ มุงตานีพอประสาน ดังต้องการปรารถนา ตั้งต้นนายแก้วต้องตามน้องมาและจากกลางกา มานบนาย เมื่อตอนที่ได้มาลัย ออกจากกลางกามานบนาย เมื่อตอนที่ได้มาลัย โบราณพูดกันไว้ก็ถูกต้องครับท่านผู้ชม แข่งเรือแข่งไฟนั้นแข่งกันได้ แต่แข่งโชควาสนานั้นมันคงจะยากครับ นายมนพ ก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดี แห่งนครโพประสาน และคงจะเป็นหนึ่งเดียว แค่เพียงแต่เขาเท่านั้น ที่ได้รับพวงมาลัยของฟ้าหญิง บัดนี้ก็ได้เดินทางไปพร้อมด้วยนายยอดทองเสแก้วและโถ ในขณะที่เขาเดินทางอยู่นั้น กระผมจะนำสายตากันมีเกียรติของท่านผู้ชม มาพบกับสถานที่อีกแห่งหนึ่ง ที่นี่คือกลางป่า ซึ่งเป็นที่อาศัยของนางยักษ์ตนหนึ่ง มันมีนามว่านางยักษ์ชาตัง วันนี้นางยักษ์ชาตัง มันกำลังจะกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ถูกใจของมัน สิ่งนั้นคืออะไรท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจต่อมาสิครับ โอ้ยกนางยักษ์ดำเหมือนมี ที่ปิวคู่ที่เมื่อ